ก็โอเคนะอาจารย์
ใช่
เออ อาจารย์ให้เบอร์โทรเอ่อสมาชิกนะครับหลายท่านอาจจะโทรมาติดต่อยังไง
อ่า ถ้าโทรติดต่อผมศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง
สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มคร
สวัสดีคัรับพี่
บโอ้โหไม่ได้เจอกัน
ครับผม
หลายคลิปหลายตอนแล้วธุรกิจ การงานอาจารย์หนุ่มเยอะจริงๆไปทำ อ่าอะไรอ่ะรีสอร์ทต่างจังหวัด นะ
ครับผม
ก็ได้อีกแบบหนึ่งล่าสุดนอกจากได้พระของพระสมเด็จแล้ว ยังมีเรื่องของเหรียญเหรียญบาทโบราณ
ครับผม
เหรียญหนึ่งบาท ข้างหลังเป็นตาแผ่นดิน
ตาแผ่นดิน
อ่าที่
หัวตรงกัน
ที่ที่แปลกพิเศษก็คือ
หัวตรงกันครับผม
ขึ้นขึ้นตรงกัน
ครับผม
นะหน้าหลังตรงกัน ปกติแล้วเหรียญนี้จะ หน้ากับหลังไม่ตรงกัน
ไม่
ปกติแล้วเหรียญนี้จะ หน้ากับหลังไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
และถ้าตรงกันแล้วมันจะเป็นไงอาจารย์
เขาเล่นกันนะครับพี่เขาก็มีลาราคา
อ๋อ
อ่ามันมีลาราคา
มันจะไปทางแนวไหนถ้าถ้าพูดถึงแล้ว
ก็ถ้าตาแผ่นดินก็เหมือนเหมือนพญาครุฑนี่แหละเหมือนครุฑนี่แหละ
โอ้เหมือนเหมือน
อ่า
อานุภาพเหมือนครุฑเลย
อ่าอย่างโลกตำรวจก็มีตาแผ่นดิน
อ๋อ
ใช่ไหม
เออเคยได้ยินเคยได้ยินบอกว่าไปไหนนี่โอเคหมด
ใช่ ใช่
อานุภาพเหมือนครุฑเลย
อ่าอย่างโลกตำรวจก็มีตาแผ่นดิน
อ๋อ เออเคยได้ยินเคยได้ยินบอกว่าไปไหนนี่โอเคหมด
ใช่ ใช่
และอาจารย์เคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยได้ยินไหม
ยังยังนะเพราะว่าเพื่อนน่ะเนี่ยเอาให้มา
อ๋อแล้วอาจารย์บอกว่าไป ลง เฟซบุ๊ก เล่นๆเป็นไงผลตอบผม
ใช่ เขาก็ติดต่อมานะ
ผลตอบรับ เหรอ
เออแต่ผมไม่ปล่อย
อ๋อเขาเขาพูดว่าไงอาจารย์
ก็เขาให้สองหมื่นเลย
สองหมื่น
ครับผม
อ๋อเหรียญนี่นะ
ครับผม
อ๋ออาจารย์วันก่อนอาจารย์คุยถึงไป ลง เฟซบุ๊ก เล่นๆเป็นไงผลตอบผม
ใช่ เขาก็ติดต่อมานะ
ผลตอบรับ เหรอ
เออแต่ผมไม่ปล่อย
อ๋อเขาเขาพูดว่าไงอาจารย์
ก็เขาให้สองหมื่นเลย
สองหมื่น
ครับผม
อ๋อเหรียญนี่นะ
ครับผมครับผม
อ๋ออาจารย์วันก่อนอาจารย์คุยถึงเรื่องของ จันทบุรีอ่ะเป็นไง
ไหนนะฮะ
คนที่จันทบุรีโทรมาจะให้ไปอะไรสักอย่าง
อ๋อแต่ผมไม่ไปมันไม่มีเวลา
อ่าเขาเขาติดต่อมาว่าอาจารย์เกี่ยวกับอะไร
ผมก็ตอบ อ๋อ ให้ไปดูของที่บ้านแก แต่ผมก็เอางั้นส่งมาผมเขาก็ส่งมาผมกันอ่ะผมก็บอกตรงๆเนาะอันนี้ผ้าใหม่ไม่ทันท่าน
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อนี่เรื่องเรื่องพระ
ครับผม
เขาดูคลิปไหนของอาจารย์
ไม่ไม่เพราะว่าเขามีเบอร์แล้วเขามีเลมีไลน์ผมด้วย
อ๋อ
ไลน์ผมก็อยู่นี่เขาก็ส่งผ้ามา
ไม่ ก่อนที่เขาจะมีเบอร์มีไลน์อาจารย์เขาต้องต้องดูคลิปอาจารย์เลย
ใช่ใช่เขาดู
ดูตอนไหนไม่รู้ ดูเรื่องของ
ไอ อยากได้เรียนหลวงพ่อรวย
อ๋อหลวงพ่อรวยเออ
อ่าแล้วเนี่ยก็ติดต่อมาแหละ
รวยเออ
อ่าแล้วเนี่ยก็ติดต่อมาแหละ
กับ
ถ้าดีผมก็ว่าดี ถ้าปลอมผมก็ว่าปลอมผมบอกตรงๆมีน้องคนหนึ่ง อยู่สระแก้วมั้ง เอาหลวง หลวงพ่อเนนดำอะไรไม่รู้แต่ผมไม่รู้จักผมว่าใหม่ นะถ้าผมอ่ะ
อ่า
ของแท้ผมก็บอกของของแท้นะติดตามผมด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามหกสามศูนย์แปดเก้าสองสองนะครับสวัสดีครับ